สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงความรักเดือนเมษายน 2024 ชาวธาตุลมนะคะ ราศีมิถุน ราศีกุม ตุลนะคะ ราศีตุลนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ ให้คิดไว้เสมอว่าขณะนี้หมอแจนไม่ได้ดูดวงให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เอาละค่ะ ขอเช็คพลังงานนะคะ ภาพรวมชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรไพ่ที่คุณได้นะคะ 10 ถ้วย Knight of Wands The Hangman เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ มี energy ว่าตัวคุณนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขเหมือนได้รับการเติมเต็ม มันเป็นพลังงานของการเดินทาง การเคลื่อนย้าย การมี passion การมีเสน่หา การได้รับการตอบรับนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย มันเหมือนว่าตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ รอคอยการพูดคุย การตัดสินใจ การขยับความสัมพันธ์ และก็การเดินทางนะคะ หมอเชื่อว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยนะคะ คุณพลังงานของคุณเนี่ยแต่ละคนนะคะ เป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะรอคนติดต่อเรียกตัวเรื่องงาน บางคนอาจจะรอคอยการเดินทางที่เราอะนะคะ จะกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ กลับไปอยู่มาตุภูมิเดิมของคุณอะนะคะ โอเคแหละ มันเป็นเทศกาลสงกรานต์ คุณอาจจะได้มีการกลับไปครอบครัวเก่า ครอบครัวเดิมของคุณ หรืออาจจะมีการพูดคุย หรือจะพาคนรักของคุณเนี่ยนะคะ ไป เขาเรียกว่ายังไงอะ สถานการณ์มาทำให้ตัวคุณมีความสุข มันเป็นสิ่งที่หมอแจนเห็นจากไพ่นะคะ ก็เลยพูดรวมเลยควบเลยว่าเป็นพลังงานของตัวคุณ ว่ามันทำไมคุณถึงรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ อาจจะเพราะเรากลับไปเจอครอบครัวเรา หรือเราอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากแฟนเรา แล้วเราก็กับเขาเนี่ยนะคะ ก็เดินทางไป ไปเยี่ยมครอบครัวหรือไปเปิดตัวก็ได้นะคะ ไปเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณ หรือคนของคุณพาคุณไปเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ ชาวธาตุลมก็อาจจะเป็นไปได้ สิ่งที่คุณรอคอยเนี้ยมันบางทีมันไม่จำเป็นว่าแฟนเราต้องโทรหาเรา หรือคนที่เรารอคอยพาเราไปหาคุณพ่อคุณแม่ของเขา หรือเราพาแฟนเราไปหาพ่อแม่เรานะคะ แต่ชาวธาตุลมเนี่ยมันเหมือนว่าคุณน่ะ มีอะไรที่ challenge ท้าทายตัวเอง คุณได้รับคำตอบว่าคุณจะอนุญาตให้ตัวเองนะคะ มีความสุข ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง 100% อะไรก็แล้วแต่ แต่คุณนะคะ ก็จะมีความสุขให้ได้นะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะนะ คืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณนะ มีการเริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคนด้วยนะ พลังงานของคุณเนี่ยสี่ใบเนี้ยนะ เขาบอกว่าสถานการณ์ที่คุณเหมือนว่าเครียด ปวดหัวนะคะ หรือว่ามีการเดินทาง สมมติว่าพลังงานของคุณเนี่ยอาจจะมีการเดินทางเคลื่อนย้าย หรือเดินทางทำงาน หรือเดินทางบ่อย หรืออะไรแล้วแต่นะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวล หรือมันมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาใหม่ อาจจะเป็นคนหรือเป็นผู้คนได้ด้วยนะคะ ในเดือนเมษายน อันนี้คือพลังงานตัวตนของคุณภาพรวมเลยที่ไปกระทบกับบุคคลอื่นว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ เดือนเมษายนนะคะ ชาวธาตุลม โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ หมอขอเปิดไพ่อีก5ใบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ 5 ใบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน ใบแรกนะคะ Ace of Pentacles นะคะ เป็นข่าวดีนะ Three of Swords นะคะ Page of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles Three of Swords แล้วก็ เด็กถือเหรียญนะคะ Justice โอเค ขอดูอิทธิพลที่แฝงเร้นนิดนึง Two of Cups โอเค ชาวธาตุลมคะ ในเดือนเมษายนนี้หมอแจนเห็นพลังงานว่า มีใครบางคนนะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าต้องการให้คนคนนี้นะคะ เข้ามาแก้ไขหรือทำงานในความสัมพันธ์นะ ตอนแรกมันอาจจะคิดว่าไม่เป็นไปยังใจเรา เราอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ให้คนคนนี้ พัฒนาความสัมพันธ์หรือแก้ไขในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ หมอเชื่อว่าคนคนนี้นะคะจะตัดสินใจการให้และได้รับคือเหมือนคนนี้จะ take action นะสถานการณ์นะคะ เป็นไปในแนวโน้มที่ว่าคนของคุณที่รอคอย take action แต่นะคะมันมีแต่บางคนเนี่ยเราคาดหวังให้เขา take action ประมาณ 100% หรือ 80% แต่เราอะนะคะอาจจะคาดหวังมากเกินไปเราอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเขาจะทำตามที่ใจเราต้องการมันมีพลังงานที่ energy ว่าโอเคนะอย่างไรก็ยังดีกว่าที่เขาอะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนึกออกไหมเพราะว่าเมื่อกี้พลังงานตัวตนของคุณอะมันยังมีสถานการณ์ที่รอคอยหรือแฮงแมนหรือโอเคคนของคุณอะกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะแต่มันอาจจะยังไม่ได้เร็วไปในสถานการณ์เช่นเขาพาคุณไปหาคุณพ่อคุณแม่เขาคุณพาเขาไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณหรือช่วงสงกรานต์หรือไปด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นะคะบางคนแค่เขาและคุณน่ะได้กลับมาเจอหน้ากันนะคะกลับมาร่วมงานหรือมีการเขาเรียกว่าให้โอกาสนะคะแก้ตัวในความสัมพันธ์มากกว่าเหมือนว่ากลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะแต่มันยังเป็นในค่อนข้างของการกลับมาเริ่มต้นใหม่มากกว่านะคะมันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการเพราะไพ่สามดาบเนี่ยก็คือเหมือน เรายังสิ่งต่างๆที่คนคนนั้นกระทำกับเราอะนะคะยังไม่เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการ นะคะเพื่อนๆแต่ยังไงแหละนะคะก็คือเขานะคะกับเรามีโอกาสกลับมาพูดคุยกันแต่มันก็ยังคงเป็นสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิมที่ก่อนที่เขากับคุณน่ะจะหายหรือจะแยกหายห่างกันไปเช่นถ้าคุณทำงานร่วมงานกับเขาเนี่ยเขากับคุณก็มีโอกาสมาพบเจอหน้าได้ทำงานได้ติดต่อได้สื่อสารแบบนี้เป็นคล้ายๆสไตล์นี้มากกว่านะคะการให้และได้รับหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการ ยิ้มพูดคุยหรืออะไรแบบนี้เป็นแค่การเริ่มต้นนะคะให้เรานะคะสมดุลพลังงานชาวธาตุลมมีพลังงานราศีตุลขึ้นมานะให้เราสมดุลพลังงานเมื่อเราเจอหน้าคนคนนี้นะคะความสัมพันธ์คุณมาเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่า นะคะ ขอไพ่อีก5ใบเพื่อขยายนะคะ5ใบนี้ ไพ่บอกว่าให้เราสมดุลพลังงานนะคะการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะบางครั้งนะคะ คนคนหนึ่งอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ตามอย่างที่ใจเราหวังนะคะ เอาล่ะขอขยายเพิ่ม5ใบนะคะ 10ถ้วยนะ คนคนนี้ก็น่าจะกลับเข้ามาหรือพูดคุยหรือว่าคุณได้เจอเขานะคะ ได้ร่วมงานกันนะคะ โอเค การกลับมาเข้าใจกัน การกลับมาได้ร่วมงานกัน หรือนะคะ คุยถึงปัญหานะคะ ปัญหาอะไร ปัญหาที่คุณและเขาแบกกันไว้นะคะ ช่วยกันรับภาระรับผิดชอบเรื่องงานนะคะ มิตรภาพกลับมาเหมือนเดิม 3ถ้วยนะคะ อาจจะกลับมาเป็นเพื่อน หรือว่าตัวคุณเองนะคะ ชาวธาตุลมหมายถึงว่าคุณจัด เรียงลำดับขอบเขตของความสัมพันธ์ใหม่ว่า โอเคนะ ฉันน่ะจะไม่แบกความรู้สึก ถ้าคุณแบกความรู้สึกว่าคาดหวัง เช่น คุณอยากจะให้เขาทำบางสิ่งบางอย่าง เหมือนที่หมอพูดไป แต่เขาไม่ได้ทำ แค่เขาเจอคุณ และเขาก็กลับมาพูดคุยกับคุณ และเราก็ร่วมงานช่วยกันแก้ไขปัญหา คือเหมือนว่าต่างคนต่างคุยยิ้มเนี่ย เหมือนเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรารู้ว่ามิตรภาพนะคะ ยังคงกลับมาเป็นเพื่อนได้เหมือนเดิม ถ้าเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไป อย่างที่ใจเราต้องการ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่า 10ถ้วย 10ไม้เท้าใช่ไหมคะ แล้วก็3ดาบเนี่ย เราคาดหวังว่าคนนี้ จะพัฒนาอีก step หนึ่ง หรือจะพาเราไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ หรือตัวเขา หรือตัวเราจะพาเขาไปอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้สิ่งนี้มันจะทำให้ชาวธาตุลมนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นไปยังใจ ไม่ได้ยังใจ หรือเสียใจ สมมุติว่าโอเค เขาพาเราไปบ้าน แต่นะ 3ถ้วยอยู่ตรงนี้หมายถึงว่า เขากับเราเนี่ยไม่ได้ไปในฐานะแฟน ไปในฐานะคนร่วมงาน หรือคุณก็ไปช่วยงานเขาที่บ้าน หรือเขาพา หรือว่าคุณพาเขาไปที่บ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ให้ไปดูในบริบทในความสัมพันธ์ของคุณ หมายถึงว่าการไปไหนเป็นกลุ่มนะคะ หรือไปทานอาหารอะไรแบบนี้ เราไม่ได้ไปสองคน มันมีบุคคลอื่นนะคะ ยังอยู่ในลักษณะขั้นตอนของการกลับมาพูดคุยเป็นเพื่อนหรือร่วมงานสไตล์นั้นมากกว่า ถ้าเราคาดหวัง ตัวเราเองนะคะ จะกดดันตัวเราเองมากกว่า เพราะว่า10ไม้เท้าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ คุณอาจจะร่วมงานกับเขาหรือช่วยภาระเรื่องงานเขาเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขพอเราได้ไปใกล้ชิดกับเขา แต่ถ้าเราคาดหวังความสัมพันธ์3ดาบมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เราอาจจะเสียใจเพราะเรากดดันตัวเราเองว่าเขาน่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ย จากที่เราคิดหรือคาดหวังนะคะ มันจะทำให้เราผิดหวังนะคะ ชาวธาตุลมนะ แต่ถ้าเราไม่คาดหวังโอเค กลับมาเจอ เราก็จัดเรียงลำดับความสำคัญของเราเองใหม่ว่า ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อน ฉันก็จะแสดง การให้และได้รับให้เป็นแบบเพื่อน ฉันจะไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่เคยทำเนี่ยนะคะ นึกออกไหม มันเป็นแบบนี้มันจะดีกว่า เพราะเราจะได้สมดุลพลังงานนะคะ ขออีก2ใบเพิ่มนะ ไพ่6ดาบนะคะ เขาบอกว่าจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นแน่นอนแหละหมอเชื่อว่าน่าจะเป็นการเดินทางหมายถึงว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปทำงานที่ทำงานที่ ถ้าคุณมี energy ที่เคยมีพลังงานที่ต้องเดินทางไปทำงานที่สถานที่ของเขาอ่ะคุณก็จะได้เดินทางนะคะหรือถ้าเขาเป็นคนที่เดินทางมาทำงานที่บริษัทคุณมันเป็นการเจอกันเพราะงานนะคะ เอาล่ะนะคะทีนี้นะมันจะเป็นความเข้าใจหมายถึงว่าคุณกับคนนี้ห่างกันไปและคุณและเขากลับมาทบทวนนะคะเขาอาจจะไม่ได้ทบทวนอะไรเลยเพราะว่าฝั่งเขาอะนะคะไม่ได้รับรู้ว่าเราอะต้องการให้เขาอะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เราให้ขยับไปมากกว่าเพื่อนนะคะมากกว่าเพื่อนร่วมงานเราติดอยู่ช่วง friend zone มานานมากแต่ไพ่กำลังอยากจะบอกชาวธาตุลมนะคะในลักษณะที่ว่า เราอะสมดุลพลังงานและให้เรายอมรับนะสิ่งที่มันเป็นไปในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทุกข์หนักเพราะเราคาดหวังนะจริงๆมันเป็นไพ่มิตรภาพมันเป็นไพ่เพื่อนอุปสรรคและปัญหาที่เรากับเขาได้ห่างกันไปเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะเข้าใจยอมรับสถานการณ์ว่าโอเคมันเป็นได้แค่นี้เราต้องยอมรับสถานการณ์แค่นี้และนะถ้าในอนาคตถ้าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้เดี๋ยวเราค่อยนะมาเช็คพลังงานในเดือนถัดไปนะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะ นะคุณย้อนคิดพิจารณาสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยได้เคยห่างกันไปหรือไม่ได้ร่วมงานแล้วคุณนะคะมาเจอหน้าเขาใหม่เนี่ยคุณตระหนักรู้มันเหมือนว่าคุณเก็ตและว่าโอเคนะคุณอาจจะชมคลิปจากช่องหมอแจนและคุณอาจจะเข้าใจว่าคนนี้ให้เราเป็นเพื่อนเราก็ต้องนะคะทำเหมือนเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราคนนี้กับเขาคบคุยกันเป็นแบบแฟนนะคะให้เราเข้าใจแบบนี้แต่ถ้าในอนาคตผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เขาจะขยับความสัมพันธ์มันเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังไหมนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ในช่วงสโคปของเมษายนมันเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ความรู้สึกของเขาให้เพื่อนๆอีก5ใบนะคะทุกคนนะ ความรู้สึกของเขานะคะ10เหรียญนะตอนนี้นะคะคนคนนี้นะโฟกัสแต่เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนะแสดงว่าคนนี้ถ้าเกิดว่าเดิมทีเขาจะต้องมีรับผิดชอบภาระนะคะภาระคือภาระค่าใช้จ่ายนะคะเลี้ยงดูบิดามารดาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาอยากมีความมั่นคงเขาอยากสร้างความร่ำรวยเขาอะนะคะยังไม่ได้คิดถึงว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่มี passion กับคุณมีเสน่หากับคุณหรือร่วมงานกับคุณเนี่ยจริงๆเขารู้สึกว่านะคะ การคบกับคุณเนี่ยเขาได้ passion ได้ไอเดียหรือคุณเป็นคนที่สนับสนุนในเรื่องงานเขามากกว่าให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเหมือนคุณช่วยเหลือเขาเรื่องงานมากกว่านะคะสิ่งที่เขารู้สึกนะ ทีนี้พลังงานนะคะ King of Cup นะ ถ้าถามว่าคนนี้นะคะ จริงๆอ่ะเขาอะนะคะ ก็อยากจะแสดงออกความรักความรู้สึกแหละว่าโอเคนะ ถ้าเขาอยากมีแฟนนะ หรือว่าเขารักใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ในอนาคตสิ่งที่เขารู้สึกนะ นะคะ พลังงานนะคะ 4เหรียญ โอเคนะ ทีนี้เขาบอกว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้ชายของคุณเนี่ยนะ King of Cups เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาคิดเรื่องความรักนะ ผู้ชายของคุณนะคะ เขาอะคิดว่าตัวเขาอะนะเนี่ยเห็นไหมคะ 4เหรียญ ยังไม่มีทรัพยากรเพียงพอ หรือยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะดูแลคุณนะคะ นึกออกไหม แสดงว่าคนนี้จะต้องรับผิดชอบครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขา พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา ที่เขาจะต้องเอาเงินเนี่ยนะ ไป support ช่วยเหลือจุนเจือ และตัวเขาอะมีไม่มากพอนะ ที่จะทำไมคะ แต่งงานกับภรรยาเพื่อดูแลนะ เอาใจใส่แสดงออกซึ่งความรักหรือมีเงินหรือดูแลหรืออะไร support เนี่ย เขาไม่ได้มีตรงนั้นนะคะ เขาไม่ได้มีส่วนนั้นมาเหลือให้คุณเลยนะคะ เนี่ยแฟนคุณนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคนคนนี้ยังยึดถือหรือหวงแหนความโสดของเขา มีหน้าไพ่มันถึงว่าการกลับมาร่วมงานหรือการกลับมาคุย เพราะว่าเป็นเพื่อน แสดงว่าตอนที่คุณห่างคนนี้ออกมา หรือไม่ได้ร่วมงานกัน หรือคุณกับเขาอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน หรือไม่ได้เกี่ยวข้องหรือแล้วแต่สโคปพลังงานนะคะ มันพูดถึงว่าคนนี้นะคะ ก็เป็นความรู้สึกเดิมที่เคยมีกับคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนถอยออกมาเอง หรือไม่ได้ไปทำงานร่วมกับเขานะคะ ไพ่บอกว่าเขาไม่ได้รับรู้สถานการณ์ที่เราทำไมคะ ที่เราไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาไม่ได้รับรู้ เพราะสี่เหรียญเห็นไหมคะ เขายังเป็นคนเดิม เป็นสิ่งเดิม ที่ไม่ได้แสดงออกความรักหรือความโรแมนติกนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าร่วมงานกับคุณ มี passion มีเสน่หาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเขาอยากจะทำไมคะ อยากจะแต่งงานหรือสร้างฐานะเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา แต่ตอนเดือนเมษายนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย ความรักของเขาอะโดนปิดตาย มันเหมือนไพ่อยากจะบอกว่าเขาอะไม่ได้อยากจะรู้สึกรักใครนะ เพราะเขาไม่พร้อมที่จะดูแล แสดงว่าคนนี้จะต้องอาจจะไม่มีเวลาแบกรับภาระงานเยอะหรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าไพ่เห็นไหมคะ เขาอะเป็นเด็กถือเหรียญเองนะคะ คือเอาง่ายๆแหละ ความรู้สึกเอยหรือการจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเราอ่ะจะได้ความรักนะคะ 10 ถ้วยแล้วก็ 10 เหรียญเนี่ย มันเป็นคนที่ได้แต่งงานแล้วมีความสุข แต่ผู้ชายคนนี้มีให้คุณแค่เด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะ energy นะ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเขาอ่ะยังอยากมีชาวธาตุลมในชีวิตไหม เดือนเมษายนอยากมีคุณในชีวิต เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยร่วมงานกันเนี่ยเป็นเพื่อนเป็น buddy คู่หูที่รู้ใจ นะคะนึกออกไหมคุณอะช่วยงานเขาได้เยอะทำให้งานเขาก้าวหน้าหรือทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ช่วยเหลือนะคะคนที่ช่วยเหลือเรื่องงานนะและก็พองานเขาดีเขาก็จะมีรายได้ถูกไหมคะเพื่อตัวตนของเขาแล้วก็ครอบครัวของเขานะคะ เนี่ยสิ่งเนี้ยนะคะเพราะว่าทำไมคะความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ได้รู้เลยว่าเอ้ยมันจะขยับไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าถามว่าพอกลับมาเจอหน้ากันหรือคุยกันเนี่ยก็ยังคุยกันเป็นสถานะเก่าสถานะเดิมคนนี้ไม่แสดงออกความรู้สึกเหมือนเดิมนะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดใบนี้นะไม่จะเป็นสี่เหรียญเนี่ยหมอจะแปลไปในทางที่ดีแต่หมอเชื่อว่าคนนี้ ถามว่า เวลาเจอคุณเนี่ยเหมือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็โปรยเสน่ห์ใส่คุณคุณก็โปรยเสน่ห์ใส่เขามี passion มีแรงดึงดูดต่อกันแต่ถ้าเขาจะล้วงลึกไปในความรู้สึกเขาลึกๆว่าเขาจะรักคุณมากแล้วก็แบบว่าพร้อมที่จะแต่งงานอ่ะเขาคิดสระตะหลายอย่างว่า มันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะนึกออกไหม มันเหมือนคนคนหนึ่งอ่ะที่แบบ9บาทหรือ10บาทที่มีทั้งหมดอ่ะเขาต้องให้ทางบ้านเขา ตัวเขาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นจะต้องมาคบกับคุณเนี่ย งานก็ ต้องให้คุณช่วยอ่ะสมมติร่วมงานกันไม่ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าลูกน้องเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาร่วมงานเนี่ยติดต่อสื่อสารเนี่ยนะเขาก็เลยยังคีปสถานะเหมือนเดิมอ่ะมันเหมือนเขาอ่ะไม่ได้เปลี่ยนไป แต่บางทีพลังงาน ตัวเราเองอ่ะที่รู้สึกว่าคนนี้เอาเราเป็น friend zone ไว้ใช่ไหมคะและเราก็ถอยหรือห่างคนนี้ออกมาแต่ถ้ามาเจอหน้ากันหรือร่วมงานคุณเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนหรือคนร่วมงานที่ดีสำหรับเขาอ่ะเหมือนเดิมนะคะนึกออกไหมนะชาวธาตุลม นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยแฮงแมน อิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้นะหมอว่านะ อิทธิพลที่แฝงเร้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ8ถ้วยคนคนนี้หมอคิดว่าเขาน่าจะเป็นพ่อไม้และไม่พ่อไม้และแม่ไม้มีประสบการณ์ทางความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีคนคนนี้นะคะเจอหน้าใครหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอะไม่ได้เชื่อเรื่องเนื้อคู่นะคะไม่ได้เชื่อว่าเขาอะจะต้องเจอความรักใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าเขาอะจะต้องไปรักใครคนใดคนหนึ่งเขาปิดใจไปแล้วนะคะเนี่ยอิทธิพลที่แฝงเร้นเนี่ยนะคะ หรือมันมีสถานการณ์ว่า สิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคนคนนี้นะไม่สามารถหลุดออกจากวิบากกรรมที่เขาเคยเจ็บปวดเรื่องความรักเขาไม่พร้อมเริ่มต้นกับใครเลยไม่ว่าใครคนนั้นจะมาดีกับเขาแค่ไหนนะคะชาวธาตุลมเนี่ยคุณเจอคนคนนี้เพราะว่าแฮงแมน มันอาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ชอบคุณหรือว่าคุณดีนะคะมันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นแต่หมายถึงว่าถ้าเขาจะแต่งงานหรือเขาจะมีแฟนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาปวดหัวเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเรื่องการดูแล take care เอาง่ายๆ เขาชอบคุณแบบเพื่อนเนี่ยดีที่สุดเพราะทำไมคะเพื่อนจะไม่เรียกร้องอะไรก็แล้วแต่จากผู้ชายคนหนึ่งถูกไหม การดูแลกัน take care กันนู่นกันนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นแฟนนะคะก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมการแสดงออกว่ารักว่าห่วงใยดูแล take care หรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เลยเขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำให้ทำไมคะ ตัวคุณน่ะในความรู้สึกนะเหมือนว่าตัวคุณน่ะรอเขาอะนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนเขาหรือดีกับเขาเนี่ยนะเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาปวดหัว นะ เหมือนแบบ เครียดทุกข์หนักอะนะถ้าเขาจะมีแฟนหรือจะมีความรักเนี่ยเขาไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เลย ชาวธาตุลมคุณไปเจอใครคะเนี่ย นะ เมื่อกี้มีพลังงานหมอบอกราศีไปบ้างนะคะชาวธาตุลมนะ คะคนนี้หมอว่านะ ทีนี้นะคะพลังงานชาวธาตุลมครับบางคนนะคุณน่ะช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกเรื่องการงานไม่พอนะคะบางคนเนี่ยคนนี้นะคะ ขาดแคลนเรื่องเงินสุดๆเลยอะนะคะ ขาดแคลนเรื่องเงินบางคนนะคะเป็นฝ่ายคุณต้องหากล่ะคะที่ต้องคอย support นะเนี่ยมองเห็นสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสิ่งที่เปิดมานะคะ เหมือนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่ดูดีนะใครๆก็คิดว่าเขาเก่งนะคะที่เจอเขาอะพอได้เจอหรือพอได้ร่วมงานหรืออะไรเนี่ยนึกว่าคนนี้เก่งมีฐานะดีนู่นนี่นั่นหรืออะไรพอคุณไปรู้จัก background เบื้องหลังเขาจริงๆอะนะคะภาระทั้งหมดทั้งชีวิตของเขาเนี่ย เลี้ยงดูครอบครัวครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขานะคะหรือบางคนนะเขาต้องเลี้ยงลูกติดหรือต้องส่งเสียภรรยาเก่าเขาเนี่ยค่ะนะคะแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งเนี้ยนะคะแต่เขามีเสน่ห์นะคะคนนี้หมอว่านะคะไม่พร้อมเลยอะ ถ้าเรานะ ได้คนนี้หรือคบคนนี้เป็นเพื่อนน่ะถ้าเราเข้าใจอ่ะเราโอเคนะแต่ถ้าเราอยากได้แฟนที่ไม่มีเวลาโทรหาเราแฟนที่ไม่มีเวลาไลน์หาเราแฟนที่ไม่แสดงออกความรู้สึกให้เราแฟนที่ไม่สามารถมีเงินซื้อตั๋วหนังพาเราไปดูหนังแฟนที่ไม่สามารถซื้อกับข้าวหรืออะไรมาให้เราได้เลยและเราจะมีแฟนเพื่ออะไรคะเนี่ย เหมือนพลังงานไพ่เสิร์ฟสิ่งนี้ออกมานะ เอาละค่ะทีนี้หมออยากจะบอกนะคะว่าการอ่านพลังงานนะอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทุกคนนะคะคุณผู้หญิงชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะส่วนชาวซองนะคะธาตุดินธาตุน้ำนะคะแล้วก็ธาตุไฟพลังงานอาจจะสลับกันได้ให้ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะส่วนการตัดสินใจในความสัมพันธ์ไม่ควรเอาการอ่านไพ่แบบภาพรวมนี้ไปตัดสินใจในชีวิตความรักใดๆของคุณทั้งสิ้นนะคะนึกออกไหมหมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครนอกเสียจากว่าชีวิตคุณเป็นของคุณคุณตัดสินใจจากการกระทำของคนของคุณและตัวของคุณเองนะคะไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นกับการอ่านไพ่ของหมอแจนในช่องของหมอแจนทุกคลิปนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะถ้าคุณเห็นคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือส่วนใครที่คิดว่าโอเคนะ อ่านพลังงานเนี่ยมีพลังงานที่ค่อนข้างตรง แต่เราอยากได้คำตอบเป็นของเราเองนะคะ ว่า 1-6 เดือนนี้ความสัมพันธ์เราจะได้ไปไหม จะไปกันมารอดไหม หรือว่าจะได้กลับมาคืนดีไหม อันนั้นหมอแจนแนะนำให้คุณนะคะ จองคิวเพื่อดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆราคาและรายละเอียดมีบอกนะคะ ก่อนแอดไลน์ ID มานะคะทุกคนนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ